จากเมื่อวานนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศก็จะเป็นสีชมพูนะคะเนื่องจากเป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองทางด้านในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะก็ทางส่วนราชการในพื้นที่ก็ได้ให้ความสำคัญกับวันนี้เช่นเดียวกันโดยศอบต.ค่ะก็ได้มีการนำทีมเจ้าหน้าที่มอบความรักเนื่องในวันวาเลนไทน์นะคะโดยการ ให้เลือดค่ะด้วยรักเพื่อแสดงออกถึงความรักและก็ความเสียสละแก่ผู้ป่วยที่มีความจำเป็นในการใช้เลือดค่ะ พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศอบต.ค่ะได้นำข้าราชการพนักงานข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากศอบต.ร่วมกันค่ะบริจาคโลหิตในกิจกรรมสาธารณกุศลเนื่องในวันแห่งความรักซึ่งจัดโดยชมรมครอบครัวศอบต.ภายใต้โครงการให้เลือดด้วยรักค่ะณห้องประชุมน้อมเกล้าศอบต.ทางนี้เลขาธิการศอบต.ค่ะเผยว่าเนื่องด้วยค่ะวันแห่งความรักศอบต.ในฐานะหน่วยงานที่ดูแลและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้มีการจัดกิจกรรมให้เลือดด้วยรักเพื่อเป็นการแสดงความรักและก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันโดยการแสดงออกความรักไม่ใช่แค่การมอบดอกไม้ให้กันและกันเท่านั้น แต่มองว่าการบริจาคโลหิตค่ะก็ถือเป็นสิ่งสำคัญด้วยที่จะสื่อสารและก็แสดงออกความรักเป็นอีกหนึ่งช่องทางได้เช่นเดียวกันสำหรับกิจกรรมให้เลือดด้วยรักในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาโรงพยาบาลศูนย์ยะลาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนค่ะกองกำลังตำรวจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็มีผู้ที่มีจิตอาสามาร่วมบริจาคค่ะเลือดเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ